Vlad and Niki.
วันนี้ฉันจะมาวาดภาพนะ อืม เอ๊ะฉันว่าต้องผสมสีใหม่แล้วล่ะ ฮะ ไม่นะใครทำกันล่ะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับตำรวจครับคุณตำรวจคะช่วยเราหน่อยมีคนทำร้ายรูปภาพของเราโอเคครับเดี๋ยวไป ดูสิรูปภาพของฉันนะ ถ้าอย่างนั้นต้องเจอนี่ เฮ้ย เอ๊ะ อ่าได้แล้ว ผมเจอแล้วล่ะครับ เดี๋ยวมานะครับ
ไอติม ไอติม homemade โอ้ สวัสดีไมเคิล คุณอยากรับไอติมรสไหน
เอ๊ะอันนี้แล้วกันฮะ
โอเค นี่ครับไอติมของคุณ
ขอบคุณครับ อร่อย
ดูสิไหม ลูกโป่งของคุณ
เฮ้ยต้องโทรแจ้งตำรวจแล้ว มีคนขโมยลูกโป่งของผมช่วยผมหน่อยครับได้เลย ตำรวจมาแล้วครับลูกโป่งของผมหายไปนะครับคุณตำรวจได้เดี๋ยวผมไปตามหาคืนมาให้นะ
Nope.
เฮ้ยอะไรอ่ะอืมอันนี้มันคือหลักฐานชั้นดีเลยนี่นะเดี๋ยวผมจะตามจับคนร้ายนะครับโอเคฮะ ฮึม ไหน ฮ่าวันนี้อากาศดีจังเลยอะ ถ้าอย่างนั้นปลูกต้นไม้ดีกว่านะ นี่ไงสวยเลยอ่ะ อ่าฮะ ลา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  ฮะ เฮ้ยน้ำหมดแล้วอ่ะ ลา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 ฮะ เฮ้ยโธ่ดอกไม้ฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ คุณตำรวจค่ะช่วยด้วยดอกไม้ฉันหายไปค่ะคุณตำรวจได้แล้วครับเดี๋ยวผมไป ดอกไม้ฉันหายไปแล้วล่ะค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวผมจะไปตามจับคนร้ายมาให้เอง อ๋อ
Okay.
เอ๊ะ สวัสดีครับ
นี่ย่าเองนะจ๊ะลูกแมวของย่าหายไปช่วยย่าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวผมไปนะ ตำรวจมาแล้วครับ
ใครอยู่ตรงนั้นอ๋อคุณตำรวจคะเข้ามาสิ
เฮ้ย โอเคฮะ ฮะ เฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้นหรอครับ
คุณเจ้าหน้าที่คริสฉันทำแมวของฉันหายไป
โอเคฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะ
คุณตำรวจช้าหน่อยไหมคะ
อืมโอเคฮะ ฮะ คนน่ะโดนจับแล้วล่ะเฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย
ถ้างั้นปั๊มลายนิ้วมือเลยนะ
อ๋อ
ปิดคดีได้
<laughs> ผมขอโทษผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีกให้โอกาสผมเธอได้โปรด
ฮะ
มันจะเป็นพระอาทิตย์ ว้าวมันเจ๋งมากผมชอบมัน ผมเสียใจจริงๆเอาลูกโป่งของคุณคืนไป
ขอบคุณครับเก่งมากเลยคุณจอน
ดูสิว่ามันสวยขนาดไหนเด็กๆเธอควรมีเมตตาถ้าพวกเธออยากมีเพื่อน
เย้
เย้
เย้เย้ไปกันเถอะเร็วเข้า เย้
โห โอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไป ฮะ เฮ้ยกลับมานี่นะ
ตำรวจ
ใช่แล้วฉันจับเธอได้ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุด
ดูดิหมอนั่นหลับไปแล้ว ฉันรู้แล้ว โดนัทค่ะโดนัทโดนัทค่ะ
ฮะใครพูดว่าโดนัทนะ
โดนัทค่ะโดนัทโดนัท
นี่ขอกินโดนัทหน่อยเซ
ได้ค่ะแต่ว่าต้องจ่ายเงินมาก่อน
โอเคโอเคอ่า ไม่มีตังค์เลยสักบาท
อ้า
อ่าโอเคก็ได้
เย้เย้เย้ อ่า
อ่าขอบใจนะ บายบาย
คุณยายไปเลยค่ะ
โอ้ขอบใจมากนะ